นายช่างทำอะไรอยู่ครับผมนายช่าง
ผมกำลังตีลายเพื่อทำโครงสร้างเสาครับตีลายฉากเพื่อหาฉากของบ้าน
กลางแดดนี่นะครับ
ครับผม
ร้อนนะเนี่ย
<laughs> คือการตีลายครั้งนี้ครับจะใช้โดยโดยใช้กล้องลายครับโดยดั้งเดิมครั้งแรกที่ว่ามาทำโครงสร้างฐานรากเราก็จะฝาก เส้น grid line ไว้ตามกำแพงเพื่อจะเป็น baseline ไว้ว่าอันนี้คือฉากของเราดั้งเดิมแต่เมื่อเราเทพื้นขึ้นมาแล้วปุ๊บก่อนที่เราจะขึ้นเสา เราก็จะถ่ายเส้นลงบนพื้นโดยจะมีแกน x กับแกน y ของบ้าน นะครับเพื่อตีขึ้นมาเพื่อช่างเขาจะได้วัดจาก เส้นตัวนี้เข้าไปหากลางเสาว่าเสาควรจะเกิดที่ไหน นะครับผมมันเป็นในความสำคัญของเส้นนี้ก็คือจะทำให้บ้านเราไม่เบี้ยวถ้าเส้นนี้เบี้ยวตอนตอนก่อสร้างบางครั้งถ้ามันเบี้ยวไม่เยอะมันอาจจะไม่รู้มันจะไปฟ้องอีกทีตอนที่เราทำงานสถาปัตย์พวกงานปูกระเบื้องกระเบื้องก็จะเป็นเสี้ยวหางหนูอะไรประมาณนี้ครับจะรู้เลยว่าบ้านไม่ได้ฉากครับผมนี่คือข้อคือความสำคัญของเส้น grid line off grid line
ผมสงสัยอย่างหนึ่งครับนายช่าง
ครับ
ไอตัวหนังสือตรงนั้นอะตรงตรงแดงๆตรงแพงมันคืออะไรครับ
อ๋อมันเป็นตัวหนังสือบ่งบอกว่าเส้นตัวนี้มันเป็นตัวแทนของ grid line อะไรอย่างเช่นที่ผมเขียนไว้ grid line หนึ่งฝั่งฝั่งแกนนี้ก็จะเป็น grid line A คือให้ช่างเขารู้ว่า เส้นที่เราตีคือ grid line อะไรช่างจะได้ไม่หลง grid line ครับผมถ้าเราไม่เขียนไว้ ช่างเขาก็จะหลง grid line พอหลง grid line ปุ๊บมันก็อาจจะทำให้มีข้อผิดพลาดได้ข้อความสำคัญของคือเราต้องใช้กล้องลายในการหาฉากนะครับ ผมเคยให้ผู้รับเหมาใช้หาฉากโดยการแบบเปิดฉากแบบเอาฉากมาทาบเอ็นบ้างอะไรบ้างแล้วเอากล้องมาเช็คดูยิ่งไกลเท่าไหร่ยิ่งเพี้ยนครับระยะใกล้ๆอาจจะเพี้ยนแค่หลักเซนหนึ่งเซนสองเซนอย่างเงี้ยแต่ยิ่งไกลไปเรื่อยๆมันก็จะเป็นห้าเซนหกเซน มันทำให้บ้านเพี้ยนได้ครับผม ขอบคุณมากครับ
โอเค ได้ความรู้มากเลยครับนายช่างครับ
อ๋อเดี๋ยวครั้งหน้าจะมาอาทิตย์มา
<laughs> ฝากฝากติดตามหน่อยนายช่างฝากติดตามหน่อย
ฝากติดตามเพจสามสามแปดรับสร้างบ้านครับผม
กับนายช่าง
ในช่างปิง
นายช่างปิงโอเค ลาไปก่อนครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ